นี้กำลังต่อไปที่กุฏิของพระศรีวลีนะคะ ท่านอาจารย์วีระท่านนำค่ะ ซ้ายมือใหญ่ ๆ นี่คืออะไรคะท่านอาจารย์
อ๋อกุฏิพระมหากัสสปะ
อ๋อ นี่กุฏิพระมหากัสสปะนะคะ ใหญ่อยู่นะคะ ใหญ่กว่ากุฏิอื่นนะคะท่านอาจารย์
คือเขาบูรณะขึ้นมาใหม่ตามลักษณะว่า
ฐานเดิม
ฐานเดิม แล้วทีนี้ความที่นักโบราณคดีเขาก็เข้าใจว่าพระมหากัสสปะนะมีความสำคัญมากเนื่องอยู่ว่ามีอายุยืนยาวพระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้วก็ยังอยู่ยังมีชีวิตอยู่ก็เลยขยายฐานใหญ่ให้ดูสำคัญ
ค่ะ
แต่ที่จริงนี่กุฏิพระสารีบุตรนี่
นี่กุฏิพระสารีบุตรนะคะ
ป้าพระสารีบุตร
The lower
ป้า เขาเพียง
portion of the stupa
แต่บอกว่าราชวงศ์กุสานะสร้าง
ค่ะ
ราชวงศ์กุสานะ
สตุปา
First Century AD เขาไม่ได้บอกว่านั่นแต่ว่าความหมายก็คือท่านผู้รู้มันบอกว่านี่กุฏิพระสารีบุตรนี่กุฏิพระโมคคัลลานะ
นี่กุฏิพระสารีบุตร ที่กลมๆนี้คือ
กุฏิโมคคัลลานะ
อ๋อ
แต่สังฆารามของที่มีอยู่มีไปตรงนี้ หลังที่กุฏิพระพุทธเจ้า
เบิ่งบ่บายเลยเพิ่นบ่
ที่มีพระนางประชาบดีมีพระนาง
บุ โกชนา
โมคคัลลา
มาบวชนี่แหละพระนาจารา
เขาไหวเข้าไปว่า
ท่านอาจารย์เล่าต่ออยู่ตามไปค่ะ
ห้องน้ำได้นะ นี่ห้องน้ำนี่ ใช่
นี่คือกุฏิพระศรีวลีแล้วเหรอคะอาจารย์ ค่ะ
ผู้แสวงบุญส่วนใหญ่ชอบมาที่นี่เพราะว่าพระศรีวลีมีลาภมาก
อืม
เวลาพระพุทธเจ้าไปในปัจจันตชนบทในถิ่นทุรกันดาร ท่านก็จะถามว่า พระศรีวลีมากับเราไหมงั้น
อืม
ทำไมพระพุทธเจ้าจึงถามว่าอย่างนั้นพระองค์ไม่มีบารมีไม่มีวาสนาไม่มีลาภสักการะ มากมายมหาศาลหรอมีแต่พระพุทธองค์ให้ความเคารพนับถือเอตทัคคะของพระภิกษุผู้เป็นเลิศในด้านนั้นๆ
ค่ะ
นะมันเหมือนกับว่าอุบายพระองค์บอกว่าอย่ายึดเราเป็นตถาคตผู้เดียว อย่างทุกวันนี้เรายึดครูบาอาจารย์ นะส่วนใหญ่เป็นที่พึ่งแต่ว่าพระในวัดนั้นอาจจะปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมีพระผู้เร่งความเพียรปฏิบัติดีอันนี้พระองค์ก็ขยายอันนี้นะองค์นี้โมคคัลลานะมีฤทธิ์มากนะ
กุฏิพระศรีวลี
มีศรีวลีมีฤทธิ์มีลาภมากพระสารีบุตรมีปัญญามาก แต่พระเหล่าสาวกทั้งหลายไม่มีใครเลิศเท่าพระพุทธเจ้าหรอก นะคือท่านพระองค์จึงแต่ว่าพระองค์ให้ความเคารพในบุญบารมี เรียกว่าที่สาวกทั้งหลายได้บำเพ็ญกระทำมา เหตุผลที่ว่ามีลาภมากเนี่ยพระศรีวลีเคยให้ทานมามาก แล้วก็เหตุผลสำคัญประการหนึ่งคือ พระศรีวลีไปสมัยที่เกิดในสมัยพระพุทธเจ้าปทุมมุตตระไปเที่ยวกับเพื่อนเป็นลูกชายของเศรษฐี ไปเที่ยวกันและกินอิ่มหมีพีมันมา คืออร่อยอร่อยเต็มโต๊ะเต็มพุงมาแหละว่าง่าย ทีนี้ มาเจอหมาแม่ลูกอ่อนคลอดลูกแล้วก็ผอมโซ แทบจะไม่มีน้ำนม ให้หมาแม่ลูกอ่อนกิน ก็เลย เฮ้ยเพื่อนเอาอาหารติดอย่างพวกเราเนี่ยทานเสร็จก็ใส่ถุงใส่ถุงใส่ถุงเอ๊ะมึงเอามามั่งไหมเนี่ยงั้นทำนองนี้เพื่อไม่มี พระศรีวลีสงสารจนจก ลำคอหากเอาอาหารในท้องออกมาให้หมา
อือหือ
ให้หมาแม่ลูกอ่อนกินจึงเป็นผู้มีลาภมากครูบาอาจารย์องค์หนึ่งปัจจุบันนี้อยู่ภูหลมขุมเฮ็ดแบบนั้นคือกันนี่ครูจันพล ครูจันพลสมัย